Doxzilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full HD 79 บาท ที่ doxzilla.com
ริเวียร่า ชายหาดที่ดารดาษไปด้วยชาวยุโรปที่มาพักร้อนในเดือนสิงหาคม เมดิเตอร์เรเนียนที่แออัดคงจะเป็นที่สุดท้ายที่คุณจะนึกถึงสัตว์ป่า แต่ลองนึกดูอีกที นี่คือทะเลลิกูเรียน แหล่งหากินหน้าร้อนที่นำพาสัตว์ทะเลหลากหลายเข้ามา ผู้คนไม่เคยรู้ถึงความสมบูรณ์ของชีวิตสัตว์ทะเลในริเวียร่า พวกเขาจึงไม่เคยออกไปชม จากที่นี่ไปแค่2 ชั่วโมง วาฬและโลมาจะรอให้ชมอยู่อย่างมากมาย ซิโมเน่ พาเนกาดา และมาการิตา ซานาเดลลี ทำงานกับศูนย์ชีววิทยาทางทะเลชั้นนำแห่งหนึ่งของอิตาลี คือสถาบันวิจัยเททิส ทุกฤดูร้อนในเรือของพวกเขา ห้องทดลองวิจัยเจมินีจะเดินทางออกจากท่าเรือเมืองซานเรโม พร้อมกับอาสาสมัครที่ช่วยออกค่าใช้จ่ายในการวิจัย พวกเขาจะออกไปค้นหาวาฬฟิน ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในโลกในทะเลลิกูเรียน มาการิต้าทำการศึกษาวาฬฟินแห่งเมดิเตอร์เรเนียนมาตั้งแต่ปี 1990 เธอบอกว่าความเข้าใจเรื่องสัตว์ในวงครีเทเชียนเหล่านี้ยังไม่ก้าวหน้า มีเพียงไม่กี่สายพันธุ์เท่านั้นในเมดิเตอร์เรเนียน และพวกมันก็ยังไม่ถูกศึกษามากเท่าใด พวกมันเป็นสัตว์ที่แสนพิเศษ ลึกลับยิ่งนัก แม้จะใหญ่แต่ก็ชอบล่องหน และที่หลายคนไม่เคยตระหนักก็คือพวกมันอยู่ใกล้กับชายฝั่งอิตาเลียนอันแออัด
Guarda che meraviglia.
ซิโมเน่กล่าวว่าทันทีที่ออกจากท่าจะมี2คนอยู่เวรมองหาวาฬ ซึ่งพวกเขาถือกล้องส่องทางไกลแล้วก็สั่งให้เรียก ถ้าเห็นว่ามีอะไรผิดปกติที่ขอบฟ้า วาฬฟินนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะมองเห็นได้ง่ายๆ ปัญหาก็คือพวกมันไม่ได้แสดงพฤติกรรมแบบวาฬหลังค่อมที่กระโดดพ้นน้ำแล้วก็ฟาดหาง และเวลาที่พวกมันดำน้ำจะไม่ทำให้น้ำกระจาย แต่มีรูพ่นฟองซึ่งมองเห็นได้ง่าย และถ้าหากว่าทะเลเรียบก็จะมองเห็นรูพ่นน้ำได้จากระยะ 3-5 กิโลเมตร แต่คุณไม่สามารถมองเห็นได้ในทะเลที่มีคลื่นลมแรง ฤดูร้อนนี้ทีมงานต้องทำงานท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 20 ปี แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นวาฬเลย ตอนนี้ปลายเดือนสิงหาคมแล้ว เหลืออีกเพียง 4 สัปดาห์ในการทำวิจัย เวลาใกล้จะหมดลงแล้ว
Sometimes to stay hours and hours looking and without seeing anything.
ซิโมเน่บอกว่า บางทีก็ต้อง ลอยลำมองหาอยู่นานหลาย
So it just depends on the luck and
ชั่วโมงแต่ก็ไม่เห็น อะไร
the weather.
ขึ้นอยู่กับโชคและ อากาศจริงๆ
The day ends in 5 minutes 12.
วันนั้นสิ้นสุดลงด้วยคลื่นท่วมสูงขึ้นอีก 1.5 นิ้ว และด้วยความหงุดหงิด ซิโมเน่รู้ว่าวาฬอยู่ที่ไหนแต่กลับหาไม่เจอ บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นเป็นหนึ่งในบริเวณที่มีประชากรหนาแน่น และมีอุตสาหกรรมมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ทะเลแห่งนี้แวดล้อมไปด้วย 18 ประเทศ ผู้คนและอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เบียดเสียดกันอยู่ที่ริมชายฝั่ง ในฤดูร้อนมันจะนำพาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของโลกมาถึง1 ใน 3 และภูมิประเทศที่นี่ก็ทำให้สภาพการเลวร้ายลง มีเพียงทางเปิดแคบๆไปยังมหาสมุทรแอตแลนติก โดยผ่านช่องแคบยิบรอลตาร์ ทำให้มีโอกาสน้อยมากที่ทะเลจะกำจัดขยะและมลพิษได้ทัน อย่างไรก็ตาม วาฬฟินก็ยังอยู่รอดในน่านน้ำที่เปี่ยมไปด้วยมลพิษแห่งนี้ แต่พวกมันก็ตกอยู่ในความเสี่ยง ดังนั้นมาการิต้าจึงมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ทุกอย่างที่ทำได้เกี่ยวกับวาฬฟิน เพื่อปกป้องพวกมันขณะที่ยังเหลืออยู่
Every day we spend many hours
เธอบอกว่าทุกๆวัน เธอจะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงมองหาวาฬซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก
to look for whales, and it's amazing how it's
มาก
Prua, prua. Oh yeah, there it is, in front.
ผลตอบแทนความอุตสาหะของพวกเขาก็คือภาพที่งดงามที่สุดภาพหนึ่งในธรรมชาติ โลมาโลดแล่นไปบนหัวของวาฬฟิน เมื่อดูที่ผิวน้ำ เจ้าวาฬฟินหนัก 50 ตันตัวนี้อาจจะเห็นเพียงแค่ส่วนเดียว
Okay, now to look for photo ID.
นักเขียนเฮอร์แมนเมลวิลกล่าวว่าวาฬชนิดนี้หลอกลวงทั้งนักล่าและนักปรัชญา และก็อาจจะรวมไปถึงนักชีววิทยาทางทะเลอีกด้วย
What we are trying to do now is to take pictures of the right side of these two whales.
มาการิต้าบอ กว่าสิ่งที่ พยายามทำก็ คือ ถ่าย ภาพด้านขวาของวาฬสองตัวนี้ วาฬแต่ละตัวมีรอยสัญลักษณ์ต่างกัน ด้วยการถ่ายภาพพวกมัน มาการิต้าจะสามารถระบุได้กว่า 300 ตัว เธอสังเกตว่าเธอเห็นวาฬตัวเดิมหวนกลับมาทุกฤดูร้อนในทะเลลิกูเรียน พวกมันกลับมาเพื่อหาอาหาร
Oh, pieces. Okay.
ซิโมเน่บอกว่านี่คือมูลของวาฬฟิน
By analyzing the feces,
ข้อมูลที่รวบรวมได้ จากการวิเคราะห์มูลของมันบอกได้
he's telling us that these whales in this area eat
ว่า พวกมันกินแต่คริ ลเพียงอย่างเดียว
only one species of krill. That is kind of strange because if you analyze the stomach content
มันค่อนข้าง แปลก เพราะว่าถ้าหาก วิเคราะห์สิ่งที่อยู่ในกระเพาะอาหารหรือมูลของวาฬ
or feces of other fin whales in different parts of the world,
ฟินที่อื่น จะพบว่าพวกมัน กินปลากินกุ้ง
you see that they eat fish,
กินปู
they eat
และปลาแฮริ่ง
other crustaceans, they eat anchovies, herrings,
แต่ที่นี่พวกมันกินแต่คริลชนิดเดียวเท่านั้น
but not here. Here they only eat this krill.
ทะเลลิกูเรียนนั้นเป็นที่หากินอันอุดมสมบูรณ์ที่สุดในแถบเมดิเตอร์เรเนียน แต่แม้ว่าจะมีอาหารให้กินมากมาย อาหารเหล่านั้นก็ปนเปื้อน
C'è anche l'altra.
และนั่นก็ทำให้นักวิจัยต้องทำการเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อเพื่อตรวจสอบสารพิษในวาฬโดยทันที ซิโมเน่บอกว่า
150 pounds
นี่คือเครื่องมือที่จะใช้ยิงไปที่วาฬ
crossbow that allow us to shoot the animal at certain distance, like 20, 25 meters.
ซึ่งจะ สามารถยิงได้ในระยะ 20-25 เมตร
We have monitored the behavior of these
เขาติดตามพฤติกรรมของพวกมัน และก็พบว่า
animals and they don't react at all to biopsy samples.
พวกมันไม่มีปฏิกิริยากับการเก็บตัวอย่าง
So we know we are not hurting them or harassing them.
เนื้อเยื่อเลยแม้แต่น้อย
Un po' avanti a destra, Ignazio!
5, ok, la balena è là.
A little bit faster so we get closer to the animal. Un po' di qua!
Ok, ok,
Un po' di qua, Ignazio! Diciamogli di andare da qualche parte.
Woo! Dai! Non urlate!
Fantastic.
Devo fare qualcosa?
So now you can see here,
เขาบอกว่าตอนนี้จะเห็นได้ว่านี่คือไขของ
this is the blubber
วาฬ
of the whale, and inside there is the skin.
และภายใน นั้นก็มีผิวหนังอยู่ นับจากปี 1990 เป็นต้นมา นักวิจัยได้ตรวจสอบวาฬฟินมาแล้วกว่า100 ตัว เช่นเดียวกับโลมา พวกมันก็มีระดับสารพิษสูง และยังเผยถึงสิ่งที่น่าตื่นตะลึงไม่แพ้กันอีกด้วย
Ok, perfetto, perfetto.
ซิโมเน่บอกว่าผลที่พบนั้นน่าตื่นเต้นมาก
Our population in the Mediterranean
เพราะแสดงให้เห็นว่าประชากรในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้น
is genetically isolated
มีพันธุกรรม ที่แตกต่างจากพวกใน
from the North Atlantic and Pacific, so we can say that we have our own population of fin whales in the Mediterranean.
มหาสมุทรแอตแลนติก เหนือ และมหาสมุทรแปซิฟิก ดังนั้นจึงบอกได้ว่าประชากรวาฬฟินในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นพวกที่อยู่ที่นี่เอง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากลุ่มวาฬฟินว่ายเข้ามาในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วขยายพันธุ์ที่นั่น พวกมันจึงแปลกแยกไปจากวาฬฟินในมหาสมุทรแอตแลนติก ซิโมเน่บอกว่า
Results were published on the first page of Italian newspapers.
เมื่อเขาพบว่าประชากรวาฬพวกนี้แตกต่างจาก ที่อื่น
So this is really good from one side, but there is the dark side of the moon that says that
ผลที่ ได้ถูกตีพิมพ์ ลงในหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์อิตาเลียนซึ่ง เป็นสิ่งที่ดี
now we have a population that it's not very numerous.
แต่อีกด้านหนึ่งก็ไม่ ดีเพราะแสดง ว่า
We have like 3,500
ประชากรวาฬพวกนี้มีไม่มาก นัก
fin whales living in the Mediterranean,
มีอยู่แค่ราว 3,500 ตัว
and we know that the Mediterranean is a polluted area.
และอาศัยอยู่ใน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และ ทะเลแถบนี้
So we need really lots of things to
ก็เป็นบริเวณที่มีมลพิษสูง
protect these animals.
พวกเขาจึงต้องพยายามอย่างมากเพื่อปกป้องพวกมัน แต่พวกเขาจะปกป้องอย่างไรในเมื่อรู้เรื่องของพวกมันน้อยเหลือเกิน คำถามพื้นฐานยังไม่ได้รับการแก้ไข วาฬไปไหนเมื่อพวกมันหายไปจากผิวน้ำ ซิโมเน่และมาการิต้าใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าเครื่องบันทึกความเร็ว เวลาและความลึก หรือ TDR มันสามารถวัดว่าวาฬว่ายน้ำได้ไกล เร็วและลึกแค่ไหน ปุ่มดูดจะยึดอุปกรณ์นี้ไว้กับร่างวาฬ มันถูกออกแบบมาให้ใช้การได้ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อหลุดออกนักวิทยาศาสตร์จะเก็บกลับมาแล้วดาวน์โหลดข้อมูลที่เก็บมาได้
Eccola là. Rallenta un po', proviamo questa. Piano piano, al minimo. Tutto a destra, tutto a destra.
มาการิต้าบอกว่าจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมและใกล้กับวาฬในจังหวะที่มันกำลังจะดำน้ำ นี่จะเป็นตอนที่มันโค้งหลังก่อนที่จะดำลงไปในน้ำลึก
Avanti! Mario, per piacere, le fai dopo le foto. Mettiti sull'altro lato che ti do i consigli.
Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย สมัครตอนนี้เดือนละ 79 บาท ที่ doxzilla.com
È qua davanti a noi adesso.
และเมื่อเรือเจมินี่อยู่ระหว่างวาฬสองตัว ซิโมเน่จึงต้องเลือกเก็บจากตัวใดตัวหนึ่ง จากนั้นเขาก็ต้องพุ่งเสาให้แรงพอที่ปุ่มดูดจะติดกับหลังของวาฬได้
When you put the TDR on the whale with the pole, just you holding the pole
ซิโมเน่บอกว่า เมื่อต้องการจะติด TDR บนหลังวาฬด้วยเสา
and just knowing
คุณก็ต้องจับเสาให้มั่นและรู้ว่าควรจะพุ่งไปแรงแค่ไหน
how strong you have to do it.
แต่คราวนี้เสาไปไม่ถึง พวกเขาผิดหวังแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ มาการิต้าบอกว่าพวกเธอมักพยายามเข้าไปที่วาฬด้วยเรือเจมินี่ เพราะว่าเสียงของเจมินี่นั้นเบากว่าเรือยาง แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถติด TDR จากเรือเจมินี่ได้ ก็จะต้องใช้เรือยางโซเดียกแทน
Vai così allora, piano piano, vediamo se riusciamo ad avvicinarle.
การติด TDR นั้นยากลำบากมาก วาฬฟินว่ายน้ำอย่างรวดเร็วและดำน้ำตามอำเภอใจ
Non starle troppo dietro, un pochino più sul lato, bambina. Ok, va bene, vai avanti.
ซิโมเน่และมาการิต้าอยู่ในทะเล นานถึง 13 สัปดาห์ในฤดูกาลนี้
Così va bene, un po' più a destra.
แต่พวกเขาก็ยังติดป้ายวาฬไม่ได้สักตัว
Ecco, dritta così. No, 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 dritta, folle.
เมื่อฤดูร้อนสิ้นสุดลง วาฬจะจากทะเลลิกูเรียนไปยังน่านน้ำที่อบอุ่นกว่า และพวกเขาก็จะไม่มีโอกาสติดป้ายอีกต่อไป
Looking for a whale,
ซิโมเน่บอกว่า เมื่อมองหาวาฬ
you need to be with somebody that you trust and that you've been working
คุณจะต้องอยู่ กับคนที่ไว้ใจและทำงานด้วยกันมานาน
for a long time together.
La vedi sta balena? Sì. Dai, dai, forte adesso, forte!
เสานั้นพุ่งไปที่วาฬได้แล้ว แต่ยังไม่แรงพอที่จะทำให้ปุ่มดูดติดได้ ซิโมเน่บอกว่ามันน่าหงุดหงิดมากที่ทำ
Because
พลาด
you always think that it's your fault, that you did something wrong.
แล้วคุณจะรู้สึก โกรธเพราะคิดว่ามันเป็นความผิดของตัวเอง
Maybe, a few seconds later
ที่คุณทำพลาดไป
or a few seconds earlier would have made it. You get really mad, and then there is nothing you can do.
เขาบอกว่าบางที ถ้าเร็วหรือช้าไปสัก
Just
1-2 วินาทีก็คงจะสำเร็จไปแล้ว
keep trying harder and harder. Ok, maybe they are too disturbed.
ถึงแม้จะอารมณ์เสียแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
Eccole là.
Far away.
เขาต้องพยายามให้มาก
Sometimes it's hard to decide what to do when a whale is reacting in a strong way, like it's swimming very fast
ๆ บางทีก็ยากที่จะตัดสินใจว่าจะทำ อะไร เมื่อวาฬ มีปฏิกิริยา ต่อต้าน เช่นว่ายน้ำอย่าง
on the TDR trial.
รวดเร็ว
So what we do, we try 2 or 3 times
เขาจะพยายาม 2-3 ครั้ง แล้วก็เลิก ล้ม เพราะว่าไม่ต้องการ
and then we just give up because we don't really want to harass the animal.
ทำร้ายพวกมัน ซิโมเน่และมาการิต้าละทิ้งความพยายามที่จะติด TDR วาฬตัวนี้ แต่พวกเขายังคงตามมันไปเรื่อยๆ พวกเขามีอีกวิธีหนึ่งในการรวบรวมข้อมูลจากการเคลื่อนไหวของมัน กล้องส่องทางไกลพิเศษที่ครบครันด้วยเลเซอร์และติดกับคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าระบบติดตามแบบ passive ทำให้พวกเขาได้ข้อมูลล้ำค่าเกี่ยวกับปฏิกิริยาของวาฬที่มีต่อ
Sì, sempre? Ho le spalle girate io le balene, non le vedo neanche.
เรือ ซิโมเน่บอกว่าสิ่งที่พบตอนนี้ก็คือ ถ้าหากว่าเว้นระยะห่างมากกว่า 2,000 ถึง 3,000 เมตร พวกมันจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรม
What we found out so far
แต่ถ้าเข้าไปใกล้กว่า นั้น
is that if we stay at a certain distance of
พวกมันจะเปลี่ยน แล้วก็จะละ จากเส้นทางเดิม
more than 200 or 300 meters,
ที่มักจะวนเวียนอยู่ในบริเวณเดียวกัน
they don't change their behavior.
หรือว่าย ซิกแซกไปในบริเวณ
But if we get closer, they usually change and
เดิมๆ และเมื่อพวกมันว่ายซิกแซก เขาก็คิดว่า
they abandon a track that it's usually quite
พวกมันกำลัง หากิน และขณะที่มัน จากไปและพยายาม
circular in the same area or zigzagging in the same area.
ว่ายเร็วขึ้นเป็นเส้นตรง พวกมันก็ไม่ได้กิน อาหารอีกต่อไป
And when they are zigzagging, we think that they are
การจราจรทางเรือที่หนาแน่นในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นทำให้วาฬเป็นอันตราย เสียงเครื่องยนต์รบกวนพวกมัน และการปะทะกันก็อาจจะทำให้วาฬตายได้ ด้วยการทำความเข้าใจว่าวาฬมีปฏิกิริยากับเรืออย่างไร นักวิจัยหวังที่จะปกป้องวาฬฟินแห่งเมดิเตอร์เรเนียนเหล่านี้ อากาศร้อนจัด นี่อาจจะดูเป็นงานในฝัน แต่บนเรือเจมินีที่อยู่กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ความร้อนกลับแผดจ้า และยังไม่เห็นร่องรอยของวาฬเลย มาการิต้ากล่าวว่า
During summer, I'm not in vacation
บางที เธอก็ถามตัวเองว่า ทำไมในระหว่างฤดูร้อน
with my daughter and somewhere,
เธอจึงไม่ไปพักผ่อนกับลูกสาวแต่กลับมาใช้เวลาทั้งหมดมอง
and I spend all my summer here and looking for whales, and maybe I don't find them, and there is
หาวาฬ ซึ่งก็อาจจะไม่พบ นอกจากนี้ยังต้องพบเจอกับสภาพอากาศที่
bad weather and things like that.
เลวร้าย
But
แต่เธอก็รัก ที่จะทำ
I really love this. I couldn't do any other thing.
เธอทำอย่างอื่นไม่ได้ นั่นเอง
It is frustrating to work with these animals because sometimes you just spend hours looking for them and they actually don't come out.
ซิโมเน่บอกว่าการ ทำงานกับวาฬพวกนี้ช่าง น่าหงุดหงิด เพราะบางทีใช้เวลาหลาย ชั่วโมงมองหาพวกมันแต่ก็ไม่ยอมเผยตัว
I mean, you spend 2 hours on the crow's nest
ออกมาให้เห็น
at 12 o'clock in the afternoon with a very hot sun and try to see them as hard as you can, and you don't.
คุณต้องใช้เวลา ตอนเที่ยงกลางแดดร้อน จัดแต่ก็มองไม่เห็นพวก มัน มันช่างน่าหงุดหงิดมากจริงๆ
So it gets really frustrating.
ในที่สุดเวลา 17 นาฬิกาซิโมเน่ก็มองเห็นวาฬ2ตัว เป็นอีกโอกาสหนึ่งสำหรับการขูดเนื้อเยื่อและติดป้าย
Tieni davanti.
ตอนนี้ทะเลเรียบเหมาะสมอย่างยิ่งกับการเข้าไปใกล้อีกนิดหน่อย
Sì.
ครั้งนี้ซิโมเน่จะพยายามติดเครื่องบันทึกโดยใช้ปืนหอกที่ปรับแต่งเป็นพิเศษ
Sinistra! Va bene, folle a sinistra, dritto! It's really hard to put the TDR on the whale because
ซิโมเน่บอก ว่ามันยากมากที่จะติด
when the whale surfaces,
TDR กับตัว วาฬ
it comes out of the water with like 10% of the body is out.
เพราะเวลาที่พวก มันขึ้นมาบนผิวน้ำ พวกมันจะพ้นจาก น้ำแค่ราว
So you need to be there in the right time, at the right distance to deploy it.
10% เท่านั้น ดังนั้นเขาจึงต้อง อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องณจังหวะที่เหมาะสม และในระยะที่พอเหมาะ
It is hard. It takes a lot of trials and a bit of luck probably too.
มันค่อนข้างยาก และต้องอาศัยความมุ่งมั่นและโชคอีกเล็กน้อย
Stop, stop, fermi!
ในที่สุดปุ่มดูดก็ยึดติดได้สำเร็จ ซิโมเน่บอกว่าในที่สุดเขาก็ทำได้ นี่เป็นครั้งแรกในฤดูร้อนที่ประสบความสำเร็จในการติดป้ายวาฬ และตอนนี้พวกเขาจะตามมันไปแล้วดูว่ามันทำอะไรใต้น้ำ ทุกครั้งที่วาฬโผล่ขึ้นมาที่ผิวน้ำเพื่อหายใจ มาการิต้าจะได้ยินสัญญาณวิทยุจากเครื่องบันทึก มันจะยึดติดอยู่อย่างนั้นถึง 15 ชั่วโมง หรืออาจจะหล่นภายใน 10 วินาที ยิ่งติดนานเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งได้ข้อมูลมากขึ้นเท่านั้น
Sì, due sì.
Ce l'aveva?
อีก1 ชั่วโมงต่อมาสัญญาณวิทยุ ก็หายไป
Portiamoci un pochino a destra con la barca. Guarda, Marghe. Pettorale fuori.
ด้วยกล้องส่องทางไกล มาการิต้าจึงเห็นว่าเครื่องไม่ได้ติดอยู่กับตัววาฬแล้ว
Piglia tu invece del mio. Marghe, tirati la cima rossa.
พวกเขานำอุปกรณ์ใส่ลงไปในเรือยางโซเดียกแล้วมุ่งหน้าไปค้นหาเครื่องบันทึก แต่สัญญาณนั้นยากต่อการค้นหาในทะเลเปิด ด้วยการหมุนเสาอากาศ 360 องศาอย่างช้าๆ มาการิต้าต้องการได้ยินเสียงบีบ ขณะที่ซิโมเน่มองไปทั่วๆเพื่อหาอุปกรณ์สีส้มสด
Sì. Sì, bip.
Pippa?
Sì, sì.
Olè, Cristo Dio. Olè!
Chi sono io? Sono un mito.
Olè!
<laughs> Madonna, eh?
Non perderlo, eh?
I saw it. Vai, Dio. Wow, wow, wow. Mua. <laughs> Che bello.
Brava, brava bambina. Blinka, blinka.
สำหรับนักวิทยาศาสตร์ ข้อมูลนั้นล้ำค่าเทียบได้กับทองคำเลยทีเดียว
Ok, collegato.
พวกเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้รับข้อมูลจากเครื่อง
Guarda lì quanti ne ha fatti.
Che bello.
No. To analyze.
Analyze. Allora,
Enter binary depth C.
sì, due punti, slash,
Due punti. Slash.
TDR,
TDR.
slash,
โดยเฉพาะที่จะบอกว่า
Maximum
วาฬดำลึกลงไปในน้ำมากน้อยเพียงใด
39, questa è la scala. 36, guarda com'è strano.
36, fatto le seghe,
27,
27,
57,
57, 30,
30, 17, 27, 366.
366. <laughs> This is,
Vado?
sì,
36,
36,
21,
21,
27,
27, 120
123, alle 17:52, basta adesso, eh.
and
36, that's it. Vabbè, 336 metri.
ซิโมเน่กล่าวว่า วาฬตัวนี้เพิ่งจะดำลึกลงไปเพียงครั้งเดียวถึง
336 meters, one dive.
336 เมตร
yeah.
มันน่าตื่นเต้น
So that's pretty exciting.
มาก
So,
Perfect.
yeah,
Yeah.
very nice. Now I'm tired. <laughs>
Beh, dai.
และเมื่อเขาทำการติด TDR เมื่อปีก่อน และพบว่าวาฬเหล่านี้ดำน้ำได้ 500 เมตร มันก็น่าตื่นเต้นมาก เพราะวาฬฟินนั้นมักจะถูกอธิบายว่าเป็นนักดำน้ำตื้นที่ดำลึกแค่ 100-150 เมตรเท่านั้น และเมื่อพบว่าพวกมันดำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนลึกถึงเพียงนี้ พวกเขาจึงตื่นเต้นมาก
Yeah, and it alters all the previous
มาการิต้าบอกว่ามันเป็นข้อมูลใหม่จริงๆซิโมเน่บอกว่ามัน
knowledge that we had on the diving capabilities and behavior of fin whales.
เปลี่ยนแปลงความรู้ ที่ล้ำค่าเกี่ยวกับความสามารถและพฤติกรรมในการดำน้ำของวาฬฟิน พวกเขายังไม่รู้ว่าวาฬฟินทุกชนิดจะเป็นนักดำน้ำลึก หรือเพียงแค่วาฬฟินแห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ข้อมูลชิ้นใหม่ทุกชิ้นเกี่ยวกับสายพันธุ์ที่ลึกลับนี้ก็ควรค่ากับการเฉลิมฉลอง
One more toast. Alla salute! Alle balene! Alle balene! A few years ago, if you would ask a person, well,
ซิโมเน่ กล่าวว่าเมื่อไม่กี่ปี ก่อน
do you know where the fin whales are?
ถ้าถามใครสักคน ว่า
Nobody actually knew that there were a population of fin whales in this area.
รู้ไหมว่าวาฬฟินอยู่ ที่ไหน พวกเขาก็คงไม่รู้ว่ามีประชากรวาฬ
Now, with our effort and other NGOs' effort
ฟินในบริเวณนี้ แต่ด้วยความพยายามของทีมงานนักวิทยาศาสตร์
we are getting people be aware
และ NGO ในประเทศอิตาลี
of the existence of fin whales in the Ligurian Sea that are actually isolated, so they are
พวกเขาสามารถทำให้ ผู้คนตระหนักถึงตัวตนของวาฬฟินในทะเล ลิกูเรียน ซึ่งแยกตัวออกมา
our population.
และก็เป็นของที่นี่โดยแท้จริง 10 ปีของงานวิจัยได้ผลสำเร็จ ต้องขอขอบคุณมาตรการของงานจากสถาบันวิจัยเททิส ทะเลลิกูเรียนกลายเป็นเขตอนุรักษ์สัตว์ทะเลสากล เป็นที่พักอาศัยอันแสนสบายตลอดกาลสำหรับวาฬและโลมาแห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง 79 บาท ที่ doxzilla.com